ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาสำหรับรถเวฟร้อยนะครับ ที่เจอกันบ่อยเลยนะครับ แต่ส่วนมากที่เจอในรถ Modify นะครับ รถเวฟร้อยที่แรงนะครับ เวฟร้อยทุกคันเลยนะครับ เกือบทุกคันที่ผมเจอนะครับ ถ้ารถแรงนะครับ ทุกคันจะเจอปัญหาก็คือ เวลาที่เราใส่เกียร์นะครับ เวลาเราขับไป เวลาที่ซิ่งมันจะเด้ง มันจะเด้งนะครับ เกียร์เอง ก็คือมันจะถอนเกียร์เอง อย่างเช่น เราขับเกียร์ 4 อยู่นะครับ โอ้โห วิ่งเกียร์ 4 นะครับ มันจะตบไปเข้าเกียร์ 3 เองนะครับ จะเจอปัญหาบ่อยเลยนะครับ ในรถเวฟร้อยนะครับ ในรถเวฟร้อยที่แรงนะครับ ทุกคันนะครับ ถ้าเราทำแล้วมันแรงนะครับ จะเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่ปัญหานี้นะครับ ถ้าเจอในรถรุ่นอื่นนะครับ วิธีการแก้นะครับ และต้นเหตุก็มาจากที่เดียวกันเลยนะครับ แต่รุ่นอื่นอาจจะเจอยากหน่อยนะครับ แต่เวฟร้อยเจอบ่อยนะครับ นั่นก็คืออะไรนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวล็อกดาวเกียร์นะครับ มันจะอ่อนนะครับ ด้วยเนื่องจากอะไร ก็คือสปริงตัวนี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ ต้องมาตรวจเช็คนะครับ สปริงตัวนี้นะครับ มันปกติหรือเปล่า หรือว่ามันนะครับ มันอ่อน มันล้านะครับ วิธีการแก้นะครับ แก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหานะครับ ผมจะใช้วิธีการดัดตัวสปริงตัวนี้นะครับ ดัดให้มันแข็งกว่าเดิมนะครับ ให้มันแข็งกว่าเดิม หรือเราไปนะครับ ไปสั่งโรงดัดสปริงนะครับ ที่เขาสร้างสปริงนะครับ ให้เราสร้างสปริงที่มันแข็งกว่าเดิมนะครับ ในเวฟร้อยนะครับ ของเดิมๆมันอ่อนนะครับ มันล้าง่ายนะครับ มันง่ายมากนะครับ มันอ่อนนะครับ ค่า K มันน้อย จะเจอปัญหาบ่อยในรถเวฟร้อยนะครับ รถรุ่นอื่นก็เจอได้เช่นกันนะครับ รุ่นอื่นก็เจอได้เช่นกันนะครับ เมื่อไรที่มันอ่อนนะครับ มันก็จะถอนเกียร์เองนะครับ แต่รุ่นอื่นนะครับ เราแค่ไปเบิกนะครับ หรือซื้อถ้าเราไม่อยากดักนะครับ เราก็ไปซื้อตัวใหม่นะครับ จบแน่นอนนะครับ รุ่นอื่นมันจบง่ายนะครับ หรือถ้าเรานะครับประหยัดงบก็ใช้วิธีการดักให้มันแข็งกว่าเดิมนะครับ แต่ในเว็บร้อยนะครับของเดิมเดิมมันนะครับ ถึงจะเบิกนะครับ บางทีนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะจบนะครับ เพราะว่าค่าขี่ของมันนะครับ มันอ่อน ในรถซิ่งนะครับ แต่รถเดิมๆไม่เป็นไรนะครับ ไม่เจอนะครับ ก็คือให้เราดักให้มันแข็งกว่าเดิม หรือสั่งนะครับ สั่งทำนะครับทำให้ใช้สปริงที่แข็งกว่าเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ เกียร์ถอนเองนะครับ ก็สวัสดีครับ